สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ พรหมเกตหรือชื่อเล่นว่าน้องบอมนะครับ เป็นพนักงานส่งเสริมจากบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับ วันนี้เราอยู่แปลงโหระพา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นแปลงของคุณ สุนีสุทธิประเสริฐนะครับ เป็นแปลงโหระพาที่ใช้สินค้าทางบริษัท นะครับ เรามารู้ว่า สินค้าที่เขาใช้เนี่ยให้คุณภาพผลผลิตที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยมันเป็นยังไงครับ หรือว่าเพิ่มผลผลิต เพิ่มคุณภาพให้โหระพาได้ดีขึ้นอย่างไร ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำว่าโรคโหระพานะครับก็มีโรคหลักๆ3โรคนะครับ ที่เป็นกันส่วนมากก็คือ 1. โรคใบไหม้ 2. โรคน้ำค้าง 3. โรคเหี่ยวเขียว 3 โรคนี้เป็นโรคปัจจัยหลักที่ทำให้ มีผลต่อเกษตรกรทุกท่าน ครับผม ก่อนอื่นที่เราจะเข้าของสินค้า product นะครับ ผมก็มาแนะนำอุปกรณ์ 7 อย่างที่ฉีดป้องกัน หรือว่าอุปกรณ์ที่ป้องกันสารเคมี 7 อย่างนะครับ ก็คือมี 1 หมวก 2 แว่น 3 หน้ากาก 4 เสื้อแขนยาว 5 ถุงมือ 6 กางเกงขายาว 7 รองเท้าบูท หรือทางบริษัทของเราก็จะมี safety kit หรืออุปกรณ์ป้องกันสารเคมี มีหมด 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือแว่นตา 2 ถุงมือ 3 หน้ากากครับผม ต่อไปนะครับสินค้าตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ โอวิโก โอวิโกเป็นสารไดเทมอฟบวก ametoctradin เป็นสาร 2 ตัวบวก หรือว่า 2 พลังบวก ที่จับ โรคให้อยู่หมัดและกำจัดได้ดียิ่งขึ้น ก็คือโรคน้ำค้างโรคใบไหม้ อัตราที่ใช้ก็คือ 20-25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ควรแนะนำควรฉีดช่วงเย็นเพื่อให้ประสิทธิภาพออกฤทธิ์ของยา ได้ดียิ่งขึ้น สารต่อไปนะครับ สารต่อไปนี่ก็คืออินทิเกิล เป็นสาร บาซิลลัสซับทิลิสหรือเป็นสารชีวภัณฑ์ที่พิชิตโรค ช่วยป้องกันและกำจัดโรคน้ำค้างโรคใบไหม้โรคเหี่ยวเขียว อัตราที่แนะนำการใช้นะครับ ก็คือ 40 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ควรฉีด ช่วงเย็น เพราะว่ายาตัวนี้เป็นเชื้อแบคทีเรีย กำจัดเชื้อรา ครับผม พอหลังจากฉีดไปครับ จะช่วยทำให้รากฝอยของโหระพาเติบโตได้ดีขึ้น และอย่างนั้น ยังช่วยปรับโรคดื้อยาได้อยู่หมัด ด้วยอินทิเกิลครับผม วันนี้น้องบอมก็ขอขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
BASF. We create chemistry.